ถ้าหน้าบ้านของใครหันไปทางทิศตะวันตกทิศนี้เป็นอะไรครับเป็นทิศธาตุดินดีเป็นอันดับที่สามนะครับก็สามารถที่จะกระตุ้นได้นะจริงๆจริงๆดาวสองเนี่ยเป็นดาวธาตุดินเป็นดาวแห่งการสะสมเพิ่มพูนทิศทางนี้เนี่ยถ้าหน้าบ้านใครที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับนายหน้าค้าขายที่ดินทำบ้านขายหรือปล่อยเช่าบ้านก็เรียกได้ว่าทิศเป็นทิศทางที่เสริมคนที่อยู่ที่บ้านที่ดีมากๆวิธีการในการที่เราจะไปเสริมกระตุ้นทิศทางที่เป็นธาตุดินเราสามารถเสริมได้ด้วยพลังธาตุสองแบบนะครับหนึ่งคือเสริมด้วยธาตุดินให้ดินมันเป็นครับเพิ่มพูนมากขึ้นอาจารย์ธาตุดินเสริมด้วยอะไรได้บ้างธาตุดินก็คือเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาที่เรามีนะครับทำจากดินจะเป็นเซรามิกก็ได้เป็นจานชามอะไรพวกนี้เล็กน้อยเอาไปวางไว้หรือถ้าเราไม่มีเราจะใช้เป็นพรมพรมสีแดงก็ได้พรมสีชมพูม่วงส้มเอาไปวางไว้ได้ใช้งานด้วยได้เสริมกระตุ้นพลังของฮวงจุ้ยยุคเก้าด้วยทิศทางนะครับก็จะอยู่ที่นี่นะครับประมาณนี่แหละประมาณสองร้อยสิบองศาจนถึงประมาณสองร้อยสี่สิบห้าตะวันตกเฉียงใต้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าหน้าบ้านใครหันในทิศทางนี้ก็ถือว่าโชคดีคนที่ไม่ได้มีหน้าบ้าน